แพ็คคู่เป็นเงาเลยครับผม ได้จั่งซี้เบิดเนาะ ป่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ มันติดกันเลย
ติดกันเลยแหละ
ว้าว
สามก้อนเสา แดงขาลายครับผม เกิดใหม่บ่แม่แซม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศครับผม ก็พบกันบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ 29 กันยายน 2568 จ้า
มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
หลังจากบ่าวคอนก็บ่ได้เข้าป่ามานี่สองมื้อเนาะแม่แซม
จ้า
เอาบุญสังฆทานครับพี่น้อง บุญเพิ่นก็แล้ววานครับผม มื้อนี้บ่าวคอนเลยพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดครับผม เฮามาปีนภูปีนเขาคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มากับบรรยากาศมืดครึ้มคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาภูจองเนาะแม่แซม
จ้า
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ
จ้า
แต่ว่าก็มาพ้อเนาะแม่แซมเนาะ
หนึ่งดอก
หนึ่งดอก บรรยากาศเฮาก็มืดครึ้มครับพี่น้อง พายุเข้าครับ ครับพี่น้อง โอ้ย
สีชมพู
สีชมพูก็บ่พ้อกันมื้อนี้สองมื้อเนาะแม่แซม
จ้า
มาปีนภูปีนเขาครับ ลุ้นนำกันเด้อครับ ช่วงระยะเห็ดงดเห็ดวายครับผม สิโชคสิหมานไปได้ครับ อ่ะ ตามให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ดอกแรก
ดอกแรกแหกหมานแล้วครับ ไปครับผม ดอกนี้แบ่งครึ่งครับผม เห็ดผึ้งหว้า อีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกหนึ่ง
หากู้ใหม่วะ
นอนหาย ข้างโต
ดอกกำลังเฮ็ดตะเลาะเลยเนาะ ชมพูอีกครับผม เห็ดกะห่างขนาดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ลุ้นมากันไปยาวเด้อครับ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม
ดอกน้อยคงแบบ
มีอีกบ่แม่แซม
ทั้งสี่ดอกเนาะ
ทั้งสี่ครับผม โอ้ ดอกเนี่ยไปแต่ไกลอ้วนเห็ดตุปุเลย ดอกอ้วนเห็ดตุปุ ฝนตกถือขนาดเนาะ
ดอกบ่ค่อย
แท็กคู่เป็นเงาเลยครับผม
เอาดอกนี้ก่อน
โอ้ย ได้จังสีเบิดเนาะ ป่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ มันติดกันเลยบ่
ติดกันเลยแหละ
ว้าว
สามก้อนเสา อ่ะ มันมีดอกงามอยู่ ชมพูอีกว่าหายเป็นเงาปานนี้เหลือดอกเดียว
แบ่งครึ่ง
ครับผมแม่แซมว่าพอเลยครับ ไปลุ้นนำกันมาครับป่านนี้ว่าบ่าวคอนกับแม่แซมสิหมานไปเลยครับผม ขึ้นมาหอดหลังภูแล้วครับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องหมอกหนาเหมือดครึ้มขนาดเลย โอเคเห็ดสีชมพูมาแล้วครับผม มาพ้อเห็ดหยังแม่แซม
เห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกเดียว
ย่างเตะหยุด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 นั่นนั่นนั่น
โอ้นี่ ดอกหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่มาพี่
อ่ะเกิดใหม่บ่ แดง โอ้กำลังเกิดดอกน้อยๆเนาะ แดงขาลายครับพี่น้อง
หมอกหลายหลาย มองบ่เห็นหอนดอก
จุ่มเพิ่น เอาจุ่มเลยปะ เริ่มเกิดใหม่อีกบ่เพิ่นก็ยังดอกน้อยอยู่
โอ้ยจักมันเกิดแนวใด
เบิดแล้วบ่วะ
เบิดละ
ออกจากแดงแล้วก็มาน้องดำ ดอกหนึ่งบ่แม่แซม
ดอกเดียว
น้องดำ ดอกหนึ่งทางนี้ครับผม กินไม่ใช่มาดอกพี่ก็ ดำกับเหมือดเข้ากันดีคักเนาะแม่แซม
แหนมบ่เห็นเลยล่ะ
แหนมยากเนี่ย เห็ดกะห่างๆหวาน แม่นดอกใหญ่ๆ
มันเห็ดน้ำอ้อยมันแม่นบ่
ไปเบิ่งพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
บ่แม่น
บ่แม่นแม่นอยู่ฝนตกใส่หลาย
แม่นอยู่
น้องดำครับผมสองดอกครับอยู่นี่ทางกระต่ายแม่แซมอีกดอกครับ เพชรพายุ น้องดำน้ำหมอกมันอายห้วยๆอยู่
ตาบ่เห็นหงเลยยังมาเจอน้องดำมัน
2-3 โมงก็ยังมืดอยู่เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
เอาไปทางไปอีกโอ้ตุ๊กตาบ่
งามคักโอ้ยมันสอนได้คือจังสีเนาะ
แม่นครับผม
ใช่อีกอ่ะนี่ดิมันมีคนดอกกวนนี่แล้วสองดอกตกปุ๊บเนี่ย
ดอกน้อยเพิ่นพกไว้ทางไหนอีก
ก็คุณอีกสองมันยังเจาะเพิ่นนี่เหี่ยออกมาถาแล้ว
<laughs> หมด อีกดอกหนึ่งครับ แม่นไม่แซ่บแม่นบ่
ใช่
บุกไว้ขี่กระเดือน <laughs> ตาลาย
ดอกเดียวก็งามงาม
น้องดำอีกครับผม น้องดำมีครับผม แท็กคู่
สวยเนาะ
ขาใหญ่อ้วน เห็ดตุปุ
อ้วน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 
โอ้ย ติดกัน
ลูกหมอยอ่ะ
ทางผีอีกครับผม แม่นบ่ไม่แซมดอกดำๆ
แม่น
คนโตโอ้ย ดำแห้งขนาดเลย
สมมาน้องดำอีหลีเนาะ
น้องดำบ้านป่า ฝนเลงหลาย ตกมื้อนี้ไปสิพอเดือนหรือบ่แม่แซมฝน
ใส่แล้วเนาะบ่ค่อน
เนาะพายุใหม่เข้ามาอีก พายุอิหยังก็บัวลอยอยู่เนาะบ่
บัวลอยพายุของหวาน
บัวลอยไข่หวานแหละ
ฝนตกทำเขาดอ
แท็กคู่สามดอกคือตัวนี้
แท็กสาม
ก็เรียกว่าแท็กคู่สาม
ข้างต้นไม้
ดอกหนึ่งดอกหนึ่งแต่ฝนบ่ตกไข่อยู่เนาะแม่แซมเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
เมื่อวานนี่เบิดมื้อครับพี่น้องลุ้นนำกันมื้อครับมื้อนี้ว่าสิตกบ่ตกฝนไปทำให้แซมอีกดอกหนึ่งเมื่อวานเอาบุญกับโอ้ยฝนเที่ยวแห้งเที่ยวคอย
มันก็ส้มเย็นตัวละ
<laughs> โอ้เย็นก็เย็นโพดจนหนาวหวาน แดงขาลายครับผม เกิดใหม่บ่แม่แซม
แม่น
ดอกหมดกัดสองดอกครับผมอุ้ยปาด
สูงยาวเอาดี
ดอกอ้วนนี่ตุปุอยู่ ดอกแห้งงามแห้งสองดอกแม่แซม
แม่น
เกิดทางเนาะ
จ้า
ไปครับลุ้นน้ำกันปีครับผม แดงขาลายอีกครับผม เห็ดผึ้งขาลายกำลังเห็นสองดอกเนาะเห็ดผึ้งขาลาย
จ้า
ลายเลือด
ดอกเถามัน
เห็ดหนาขาวครับพี่น้อง เห็ดหนาขาวกับหางเฮือนเนาะโอ้คือส่วงแรกๆส่วงแรกโอ้ยหนาตึ๊บเลยอีกดอกหนึงครับพี่รากกกเชียงใหม่ แกงรวมกัน ป๊าด เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดโต่งน้ำฝนครับพี่น้อง แกงนี่ก็แซ่บคือกันเนาะแม่แซม
จ้า
เห็ดก็หายากครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคอนก็สิพาหาอวยลงเมือเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
เจอเห็ดระโงกแล้วครับ ไข่เพิ่นบ่แม่แซม
ไข่ นี่บ่
แม่นบ่
ที่ตุ่มๆ นี่ ไข่บ่ทันใหญ่
ไข่บ่ทันใหญ่แม่นบ่ มันเห็ดระงาบบ่ พาเบิ่ง แม่นอยู่ น้อยๆ ก็โงก <laughs> น้อยก็โงก
บ่ทันใหญ่ แต่ว่าสิบานมาจากขี้ดินอยู่นี่
แม่น มาทางพี้บานครับบาน โอ้ย ถ้าบ่พ้อเนาะ ถ้าพ้อตอนจูมได้แกงหนึ่งพอดีเลย
ดอกใหญ่ตัวละเนาะ
แม่น ทางมันเปื่อย เฮ้ย จูมใหญ่เด้แม่แซม ติดกันเลยเด้
ติดจั่งใดคือดึงบ่ขึ้น
ติดกันเลย โอ้
โอ้ย
ได้ไปป่นละ บ่ป่นก็แกงละมื้อนี้
แกงกับสีสันสวยเลย ดอกสมๆ
บ่ได้แกงตื่มกัน ไป ลง หน้าขาวสองดอกครับผม เห็ดก็ โอ้ย ห่างขนาดครับพี่น้อง สมว่าเห็ดงดเห็ดไหวอีหลีครับผม ครับผม บ่าวคอนหาอวยลงเมือแล้วครับผม ครับ ทางลงเมือครับผม ไปครับพี่น้อง บ่าวคอนพาอวยลงเมือแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานแม่แซมเลยครับผม แม่แซมหาอวยไปคนละทางครับ กับบ่าวคอน ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานนำกันครับปาน ครับผม บ่าวคอนก็มาฮอดแม่แซมแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับปาน แม่แซมเก็บเห็ดยายแซวเลย ปานเต็มพะลานเลย
อ่ะ เอาไว้โตนเนาะ เห็ดมันก็เลย
เห็ดก็หายากเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ความหมานเฮาก็เห็ดผึ้งขาวสีชมพู ห่วย ได้หลายดอกอยู่ตัวละแม่แซม เห็ดผึ้งขาวสีชมพู เป็นน้องดำบ้านป่าครับผม
เดี๋ยวเอาดอกบานลงก่อน
ต่อมาเห็ดผึ้งขาลายเนาะ จักเพิ่นสิเกิดใหม่หน่อยหลายปานใดก็บ่ฮู้เนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยๆ ครับผมนะ
ครับ ขาลายก็ตอกๆ
โอ้ย เห็ดขาวดิน บ่ว่าแต่เห็ดแนวอื่นไหว ขาวดินนี่แฮงบ่มีเนาะแม่แซมเนาะ
ขาวดินเคยเกิดหลาย บ่เกิด
เนาะ มามื้อนั้น โอ้ย แผ่นดินจนสิเพิง มามื้อนี้บ่มีเลย เห็ดขาวดิน แต่ว่าก็หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะแม่แซมตามา
จ้า
แกงหม้อใหญ่อยู่เด้เนาะ
แกงใหญ่
มันสิได้โลกว่าๆ อยู่แม่แซม บ่าวคอนเอาซ่อนแต่นี่ละ เพิ่นสิขึ้นใหม่บ่ นางเอกของเฮานี่
นางเอกบ่
ผึ้งแดงขาลาย นางเอกหลายดอกอยู่
เอานางดำก่อน
อ่ะ ใส่ตะกร้านำกันครับผม
ลมก็พัดเตินๆ อยู่
โอ้ย บรรยากาศดีอีหลีมื้อนี้
ดีนะ แต่บ่ว่าฝนสิมา
<laughs> ว่าเนาะ เบิดมื้อเลยเนาะ
หว่านเอาเบิดมื้อ
ฟังลำกับ โอ้ย ฝนก็ตกพอฝนพี่น้อง ตกกะม่วนขนาด เที่ยวแล่นเข้าฮ่ม
แล่นเข้าแต่ฮ่ม
เอาบุญกับบุญอีหลี ฝนก็ตกดี
แยกมัน
ป๊าด ดอกนั้นแม่แซมมาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ คือใหญ่คักแท้ ป๊าด
ตอนสอน
สอนแกงแซ่บคัก
เฮ็ดตะปุอยู่ขาเพิ่น
ฮะ บ่มานก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกมื้อนี้ สมเฮ็ดงดเฮ็ดไหวเนาะ
จ้า
ยังมีดอกงามๆ อยู่ บ่าวคอนซ่อนเห็ดขาวดินแล้วมามื้อนั้น จนแผ่นดินเพิง มามื้อนี้บ่มีพอดอก ได้สี่ห้าดอก
ฝนเล็งหลาย
ฝนเล็งหลาย
ก็บ่ขึ้นติล่ะ เห็ดก็ได้ ฝนสิตกค่ำ คนสิเกี่ยวข้าวดอจักหน่อยเนาะ
เกี่ยวข้าวดอมีหม่องตากเด้อ ฝนตกแบบ ครับพี่น้อง บาดนี้ความมันบ่าวคอนก็ได้เครื่องกระต่ายเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
กระต่ายใหญ่ครับผม มีแต่ดอกงามๆ เลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย เห็ดกะงด เห็ดกะไหวอีหลีเนาะแม่แซมเนาะ หายากยากพี่น้อง ประมาณเฮาก็ได้แกงอยู่ครับผม
แกง
บ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม บ่าวคอนแม่แซมขอฝากไว้อีกครับ คลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี่เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ารู้ไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แซมเพิ่นบ่อยากออกกล้องหลาย เพิ่นอยากอาย